วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นวันอมาวสี หรือบางคนเรียกว่าวันขอเงินพระจันทร์ค่ะ ซึ่งวันอมาวสีวันพระจันทร์ดับ เป็นวันที่ดวงจันทร์ได้ทำมุมอยู่ในตำแหน่งเดียวกันกับดาวพระอาทิตย์ค่ะ ดังนั้นจึงถือว่าเป็นวันพลังเปิด หรือเป็นจังหวะที่มีพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ความเชื่อในทางโหราศาสตร์ไทยและจีน ถือว่าวันอมาวสีนี้เป็นช่วงเวลาที่ฟ้าเปิดเพื่อเตรียมรับกับสิ่งใหม่ๆ มีโอกาสที่จะเจริญรุ่งเรือง และเหมาะแก่การอธิษฐานขอพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินโชคลาภ หรือการเริ่มต้นใหม่ในแต่ละด้าน ชาวลัคนาราศีพิจิกคะ ในวันอมาวสีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถือว่าเป็นวันที่มีพลังงานสำคัญอย่างมากเลยทีเดียวนะคะ เป็นพลังงานแฝงที่อาจจะส่งผลต่อชีวิตของคุณในหลายๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านการงาน การเงิน ด้านโอกาสใหม่ๆ รวมไปถึงสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังค่ะ ดังนั้นวันอมาวสีไม่ใช่วันธรรมดานะคะ เป็นวันที่จะมีแรงขับเคลื่อนอย่างมากต่อดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก ในทางโหราศาสตร์ไทยและโหราศาสตร์จีนค่ะ วันอมาวสีคือวันที่ดวงจันทร์กับดวงอาทิตย์อยู่ในแนวเดียวกัน ซึ่งถือว่าวันนี้เป็นวันที่มีพลังงานใหม่ๆเกิดขึ้น เหมาะแก่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ เหมาะแก่การขอพรเรื่องโชคลาภ เหมาะแก่การทำงานหรืออาจจะริเริ่มในการสร้างผลิตภัณฑ์ สร้างสินค้าใหม่ๆก็ได้ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดนะคะ ที่เป็นพนักงานประจำ ข้าราชการหรือพนักงานบริษัทต่างๆ เหมาะอย่างมากที่จะพยายาม present หรือเสนอแนวคิดเสนอไอเดียของตัวเองค่ะ แนวคิดหรือไอเดียที่คุณได้ present ได้นำเสนอนั้น อาจจะถูกใจหัวหน้างาน อาจจะถูกใจลูกค้า จนทำให้คุณมีชื่อเสียงเป็นที่ยอมรับมากขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นใช้วันอมาวสีวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะหรือถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เป็นเจ้าของธุรกิจกิจการ ก็เหมาะอย่างมากในการปรับแผนการทำงานค่ะ สินค้าตัวไหนขายดีส่งเสริมต่อ สินค้าตัวไหนขายไม่ดีก็มีเกณฑ์ปรับมีเกณฑ์เปลี่ยนไปตามสถานการณ์ สมัยมองว่าเป็นจุดที่ช่วยขับเคลื่อนชีวิตทางด้านการงานได้ดีอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกอย่ามองข้ามพลังงานของวันอมาวสีนี้นะคะ เพราะในวันนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีต่อหลายๆคนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษานะคะ จงใช้พลังงานของวันอมาวสีนี้ให้เกิดประโยชน์อย่างเช่น การศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม มีการคุยกับครูอาจารย์ วางแผนแนวทางในการเรียนการศึกษา หรือลงมือตั้งใจทำโปรเจกต์ให้สำเร็จตามแผนตามแผนที่คุณวางไว้นะคะหรือชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านนะคะ ที่อยู่ในวัยทำงาน อยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะหางานใหม่ อยากจะรีเซ็ตชีวิตตัวเองใหม่ ก็จงใช้วันนี้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ แต่ขอแนะนำนะคะว่า อย่าเพิ่งลาออกจากที่เก่านะ ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นอยู่ในที่ทำงานเก่าก่อน แล้วค่อยริเริ่มหางานใหม่ ค่อยยื่นใบสมัครต่างๆนานานะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกคะทำเรซูเม่ให้เรียบร้อย ทำข้อมูลให้ครบถ้วนนะ เตรียมแบบแผนต่างๆให้ดี แล้วยื่นใบสมัครได้เลย แล้วเวลายื่นใบสมัครอย่ายื่นแค่ สามสี่ ที่ ยื่นไปเลยค่ะ สิบยี่สิบ ที่นะคะ พลังของวันอมาวสีจะช่วยส่งเสริมและหนุนนำดวงชะตาของคุณได้มากเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีงานอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานใดวงการธุรกิจหรือว่าเป็นพนักงานประจำค่ะ หลังจากวันอมาวสีเป็นต้นไปหากคุณตั้งใจทำหน้าที่ของคุณให้ดี งานก็มีเกณฑ์ที่จะเริ่มผลักตัวขึ้นมา โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการเดินทาง งานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์นะคะ จะเป็นอะไรที่คึกคักคึกครื้นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านนะคะ จะมีคนเห็นคุณค่า จะมีคนเห็นศักยภาพ จะมีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่งานเก่าๆ งานที่ค้างคา หรืองานที่คุณเคยเริ่มเมื่อในอดีตแล้วคุณพับโปรเจกต์ไป มันก็จะกลายมาเป็นตัวผลักดันหรือว่าชาวพิจิกอาจจะได้ไปปัดฝุ่นแล้วกลับมาทำใหม่ กลับกลายเป็นว่ามันสร้างกระแสตอบรับให้กับคุณได้ดีเลยทีเดียวค่ะ สำหรับประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในมุมของการเงินการทองกันบ้างนะคะ วันอมาวสีเป็นพลังที่ช่วยหนุนในเรื่องของการเงินการทองอยู่แล้ว ตามหลักโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์จีน ถือว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันขอเงินจากพระจันทร์ ขอโชคขอลาภจากพระจันทร์ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับข่าวดีเรื่องการเงินการทอง มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่ม มีเกณฑ์ที่จะเปิดช่องทางใหม่ๆเกี่ยวกับการหาเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนหลายท่านจะได้เริ่มเก็บออม จะได้เริ่มปรับพอร์ต จะได้เริ่มลงทุน จะได้เริ่มชำระหนี้ วางแผนการโปะหนี้ต่างๆ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ และสิ่งที่น่าสนใจก็คือ ชาวลัคนาราศีพิจิกมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่ ใครที่ทำเรื่องในการกู้เงินจากธนาคาร กู้เงินจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ คือต้องเน้นย้ำว่าคุณทำเรื่องมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของเงินเงินทองทองนะ มีโอกาสจะได้โชคฟลุกฟลุกนะคะ และชาวพิจิกคะสิ่งที่อยากจะเตือนให้คุณระมัดระวังเกี่ยวกับด้านการเงินก็คือ หนึ่งค่ะไม่ควรจะไปหยิบยืมเงินใครในวันนี้ แม้แต่กระทั่งกู้เงินเออขอสินเชื่อจากธนาคารจากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ หลีกเลี่ยงการไปทำเรื่องในวันนี้ ให้ทำในวันถัดไปนะหรือทำก่อนถึงวันอมาวสีก็ได้นะคะ เพราะว่าวันอมาวสีมันเป็นเหมือนวันก๊อปปี้ค่ะ ไม่เช่นนั้นคุณก็จะต้องกู้อีกในเดือนหน้า หรือทำเรื่องแบบนี้อีกในวันถัดไปอะไรแบบนี้นะคะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีพิจิก ไม่ควรที่จะให้ใครหยิบยืมเงินค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์มันก็อาจจะเกิดขึ้นแบบนี้ซ้ำๆอีกเช่นเดียวกัน มันเป็นเหมือนวันก๊อปปี้อย่างที่สมัยได้บอกไป เดี๋ยวพอเดือนหน้าก็มีคนมาขอหยิบยืมเงินคุณอีก พอสัปดาห์หน้าก็มีคนมาเล่าเรื่องราวทุกข์ใจให้คุณฟังอีก มาขอความช่วยเหลือจากคุณอีกนะคะ เพราะฉะนั้นหลีกเลี่ยงที่จะให้คนอื่นหยิบยืมเงิน หลีกเลี่ยงที่จะไปหยิบยืมเงินใครด้วยนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษในวันอมาวสี ถึงแม้จะเป็นวันที่ดี เป็นวันที่ส่งเสริมโอกาสให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ก็มีควรระมัดมีข้อควรระมัดระวังอยู่นั่นก็คือ ถ้าคุณใช้พลังนี้ไม่ถูก มันก็อาจจะกลายเป็นแรงสะดุด ยกตัวอย่างเช่น อย่าเพิ่งลงทุนหนักอะอย่าเพิ่งลงทุนอะไรหนักจนเกินไป โดยที่ไม่มีแบบแผน การที่คุณไปหลงเชื่อคำบอกเล่าคำกล่าวของเพื่อนฝูง หรือคุณคิดว่าคนคนนี้ไว้ใจได้ เขาเป็นญาติสนิทมิตรสหายของเรา เราเชื่อเขาดีกว่า เขาแนะนำให้เราลงทุนแบบนี้ แล้วคุณก็ทุ่มหมดหน้าตัก แบบนั้นไม่ควรทำนะคะ อย่าไปหลงเชื่อคำชวนเชื่อ อย่าไปหลงเชื่อคำโฆษณาต่างๆนะคะ ก็ควรที่จะพิเคราะห์พิจารณาต่างๆให้ดี และอย่างที่สอง อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งสีเทา อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งผิดกฎหมาย อย่าไปข้องเกี่ยวกับสิ่งที่มันผิดศีลธรรมจริยธรรมค่ะ เพราะมันอาจจะส่งปัญหามาให้คุณโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงก็ได้ค่ะ อย่างที่สาม อย่าทำอะไรใจรีบใจร้อนจนเกินไป ใจเย็นๆ ช้าๆได้พระเล่มงามคิดคิดทบทวน พิจารณาเรื่องราวต่างๆให้ละเอียดถี่ถ้วนจะดีกว่าค่ะ สิ่งที่อยากจะแนะนำให้ทำนะคะ ก็คือจัดระเบียบในกระเป๋าสตางค์ให้ดี เรียงธนบัตรให้สวยงาม แล้วก็เปิดกระเป๋าสตางค์ให้แสงพระจันทร์มากระทบที่กระเป๋าสตางค์ของคุณ เป็นการรับโชครับลาภจากพระจันทร์ค่ะ คร่าวๆเท่านี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ชาวพิจิกท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆ กล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้ เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง เข้ามาเป็นแรงกระตุ้น เข้ามาเป็นแรงผลักดันตัวคุณ ให้คุณได้ประสบพบเจอแต่ความสำเร็จและราบรื่นค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ